เรายังมีทีมฟุตบอลแห่งท้องถิ่น พร้อมโบยบินสู่ลีกใหญ่ดังใจหวัง ขอแค่เพียงกำลังใจหนุนให้ดัง ให้ถึงฝั่งดังที่หวังที่ตั้งใจ กิเลนทะเลใต้ชายาแห่งนักสู้ กิเลนทะเลใต้สู้ไม่ถอยไม่คิดหนี กิเลนทะเลใต้บุกเข้าไปขออีกที เอฟซีภูเก็ตยอดนักสู้แห่งอันดามัน กิเลนทะเลใต้ชายาแห่งนักสู้ กิเลนทะเลใต้สู้ไม่ถอยไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คสิงห์สุขนะครับ หรือว่าแจ็คกี้ครับ
ค่ะดิฉันวิรันดาเครมนะคะ หรือรันดาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FC Phuket TV นะครับ
ค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองแฟนบอลทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมและเชียร์ FC ภูเก็ตของเรานะคะ ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพของ phuket เราค่ะโหพี่แจ็คกี้คะสาระเต็มเหยียดขนาดนี้ แล้วเวลาของรายการเราจะพอเหรอคะ
งั้นเราจะรออะไรกันอีกล่ะครับ พักสักครู่นะครับเพื่อที่จะขอขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ผู้อุปการะคุณ ผู้อุปถัมภ์ผู้อบอุ้มรายการของเรา พักสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าคอยติดตามในทุกๆช่วงของรายการของเราครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงสตาร์ดาวเด่นนะครับสตาร์ดาวเด่นของเราอยู่ด้านซ้ายมือนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายณัฐพลทัพไทยครับ เป็นคน อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
ณัฐพลนัทชัยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
แล้วตอนที่คัดเลือกนี่ยากไหมครับเนี่ย
โอ้โห ยากมากๆเลยครับ
ถูกเปลี่ยนตัวมาในช่วงปลายครึ่งแรก แล้วได้เป็น Man of the Match พร้อมกับประตูอีก วินาทีนั้นเป็นยังไงบ้างยิงแต่ลูก เล่าเหตุการณ์ฟังได้ไหม
เหตุการณ์นั้นคือจังหวะเราได้ลูก
ครับ
เตะมุมครับ เสร็จ น้องตัง
อืม
น้องตังเปิดเข้ามา ผมมาสองจิตสองใจว่าจะรอเก็บตกหรือจะ
อืม
วิ่งเข้าไปเทคโมงดี
อืม
ก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปเทคครับ แล้วก็บอลเข้าประตู
เข้าประตูไปอ่ะหนึ่งลูกที่หนึ่งลูกที่สอง
ที่สองก็บอล ได้มาจากกองกลางส่งให้กองหน้าครับ
อืม
แต่กองหน้าก็ แตะมาด้านขวา ผมก็สปีดมา
ตีมา
แตะบอลหนึ่งทีครับ แล้วก็เห็นประตูออกมาก็ชิปข้ามประตูครับ
ชิปย้อยเข้าประตูไป
ครับ
โอ้โหบอล นี่เป็นพรสวรรค์หรือเป็นพรแสวงครับ
ก็น่าเป็นคนแสวงครับเพราะว่าต้องฝึกครับ
พรแสวง ฝึกใช่ไหมครับ
สวัสดีครับพบกับผมโอมคุงนะครับ
ครับผมโชเกอร์ครับ
ครับก็นำทุกท่านนะครับกลับเข้ามาสู่บรรยากาศของการแข่งขัน
วัน
ฟุตบอล ลีกดิวิชั่นสองโซนภาคใต้นะครับวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างตรัง FC กับ FC ภูเก็ต
พยูนพิฆาตกับกิเลนพยองครับ
ครับผม
เล่นบอลพื้นที่ได้ดีทีมหนึ่งใน ภาคใต้
ภาคใต้ ครับผมแล้วลูกนี้สอยจากทางด้านหลังอีกแล้ว
หนักตลอดวันนี้ปรมัตถ์ก็น่วมเป็นตามๆกันนะปรมัตถ์
โอ้โห โดนสอยลูกนี้นี่ กรรมการก็ยังให้เป็นแค่ลูกฟาวอีกแล้ว
พูดถึง
โอ้โหแล้วลูกนี้จังหวะนี้
ยังไงครับ เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห ปรมัตถ์กองบริสุทธิ์ครับ
ลูกนี้เป็นผมผมก็ยิงเข้าครับลูกนี้
โอ้โหต้องชมปรมัตถ์ครับที่ว่าขยันครับขยันไปเก็บบอลจากการเซฟของผู้รักษาประตูแล้วก็กำลังจะออกหลัง
อ๋อ เผาขนครับลูกนี้
โอ้โหแล้ว แปรผ่านเข้ามาหน้าประตูลูกนี้แล้วก็เป็น
สารัชอยู่เย็นครับ
ครับผมโอ้
คนนี้น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่า
ไอ้สิบเก้าปีทีมชาติไทยน่า
แต่ว่าวันนี้นี่โอ้โหลูกนี้
หนักจริงๆครับเคลังกาวง
อ้าวมีสองจังหวะครับลูกนี้ ลูกนี้นี่ปรมัตถ์ครับโดนชาร์จโดยเคลังกาวงนะครับจากทางด้านหลังซึ่งก็น่าจะเป็นลูกฟาวล์แล้วครับแต่ว่าสังเกตให้ดีนะครับที่กลางสนาม ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยครับหมายเลขสาม กับสารัชอยู่เย็นครับว่าไงครับนั่นล่ะครับโอ้โห
พูดถึงไม่ ไม่ได้เล่นบอลเลยนะครับลูกนี้
โอ้โหนี่
เจตนาทำร้ายแบบผู้ต่อสู้ครับลูกนี้
นี่ถ้าเป็นบอลเมืองนอกนี่มีการฟ้องย้อนหลังนะครับใช้เทปแล้วก็ไปฟ้องย้อนหลังได้
ได้ครับ มีสิทธิ์โดนปรับหรือโดนแบนนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องมาดูครับผู้ตัดสินนัดนี้จะว่าอย่างไรได้ดี
จบครึ่งแรกภูเก็ตก็ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับ โอ้โหมีทางนปชเอ้ยไม่ใช่ครับทหารครับ
ทหาร
คุมกันออกนอกสนามครับเหมือนกับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่วงเมาส์กัน
สนั่นเกม
ครับพบกับผมโอมคุง
ผมโชเกอร์ครับ
ครับก็ในช่วงนี้ของรายการนะครับก็จะเป็นการพูดคุยกับสาระหรือว่าเกมการแข่งขันต่างๆที่ผ่านมานะครับของ FC ภูเก็ตเรานะครับไม่ว่าจะแบบไม่เยือนหรือว่าเล่นในบ้านแล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยเราจะมีการพูดถึง การแข่งขันนัดต่อไปของใช่ครับคือต้องบอกว่ากรรมการเนี่ย
แล้วต่อไป ลูกควร
พกพกแต่ตาขาวอ่ะไม่มีตาดำ
ลูกควร ควรได้ใบเหลืองไม่ไม่ได้แบบนี้แล้วคือภูเก็ตน่าจะไม่ได้กับได้เลย
เออ ใช่ อ่าอ่า นั่นดิแล้วใบเหลืองเนี่ยรู้สึกว่ากรรมการจะลืมเอาลงไปด้วย เพราะว่าจังหวะที่ที่เขาแบบมาเตะเราเนี่ยจะไม่มีใบเหลืองเลยแต่เมื่อไหร่ที่
ภูเก็ตเตะ
ไม่เตะหรอกแค่ไปแตะแตะหน่อยเขาก็ให้ใบเหลืองเราแล้วเห็นจังหวะไอ้นี่ป่ะจังหวะของเจ้าเขาเรียกเจ้าก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอน
อดิศักดิ์ไกรสอน
ใช่มันมีจัง
ลูกในกรอบกรอบเขตโทษลูกนั้นอ่า
ใช่ นิดนิดหน่อยหน่อยใบเหลืองแต่ว่าที่เขามาอัดเรามาเตะเรามาสอยเราอ่ะ
แต่วันนั้นเคลังกาวงนี้น่าจะโดนใบเหลือง
เออ โอ้โหผมว่านี่มันต้องมีสองสามเหลืองล่ะ
สองสามเหลือง
ถ้าสามเหลืองได้นี่กรรมการให้สามเหลืองไปเลย แต่นี่เขาบังคับแค่สองเหลือง
แล้วมัน
Pa'lante María, un, dos, tres, un pasito para atrás. Un, dos, tres, un pasito pa'lante María, un, dos, tres, un pasito para atrás. Un, dos, tres, un pasito pa'lante María, un, dos, tres, un pasito para atrás.
อ่าสวัสดีครับวันนี้อ่ากับผมธนิตเมฆชานะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกกองเชียร์ของ FC ภูเก็ตนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางกองเชียร์ของเราได้ออกมาเยือนที่จังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ออกมาเชียร์ร่วมกันนะครับ จากด้านด้านขวานี่ครับโอ้โหกองเชียร์เราขนกันมามากมายทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันพี่ๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ในทีมงานที่ร่วมมาเชียร์กันนะครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้คิดว่าเราจะยังไงบ้างครับ
คิดว่าสกอร์น่าจะอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เต็มที่ภูเก็ตเต็มที่ครับ
เอาเต็มที่เลยครับ ครับโอ้โห
ขวัญตา
ค่อนข้างค่อนข้างจะคุ้มมากเลยเอายี่สิบบาทมาแลกกันสามร้อยบาท
มันเข้าไป
โอเคครับตอนนี้อ่ะเดี๋ยวไปไปชมส่วนอื่นกันบ้างนะครับ
สิบเอ็ดจอมทัพ ลุยใหม่ตั้งตับ เล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้าตรัง FC
ครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับสีสันข้างสนามแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องไปทำหน้าที่เป็นกองเชียร์ที่ดีก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะครับนั่นหน้านะครับ มากันเยอะๆนะครับ มาช่วยเชียร์กันให้ภูเก็ตบ้านเรานะครับ ได้ขึ้นชั้นไปสู่ ดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาร์มป่าตองนะสุรภูมิต้องลาไปก่อน พบกับสีสัน ข้างสนามกันใหม่ในแมตช์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตามชมข่าวสารของ FC Phuket ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟซีภูเก็ต ดอท คอม นะครับ และ Sport Radio หนึ่งร้อยสี่จุดห้า โดยคุณแจ็คตะวันนะครับ คลื่นกีฬาของคนภูเก็ตครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมต้องการแนะนำหรือว่าติชมรายการนะคะ ได้ที่ เอฟซี phuket dot tv at hotmail dot com ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ FC Phuket TV ของเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มาเชียร์ FC Phuket ของเราได้บรรยากาศเหมือนเชียร์เมืองนอกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กิเลนทะเลใต้ชายาแห่งนักสู้ กิเลนทะเลใต้สู้ไม่ถอยไม่คิดหนี กิเลนทะเลใต้เข้าไปขออีกที เอฟซีภูเก็ตยอดนักสู้แห่งอันดามัน